นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น
มิจฉาทิฏฐิปหานสูตร ว่าด้วยการละมิจฉาทิฏฐิ ครั้งนั้น ภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุคคลเมื่อรู้เห็นอย่างไร จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุ บุคคลเมื่อรู้เห็นจักขุโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นรูปโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นจักขุวิญญาณโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นจักขุสัมผัสโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้น เพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นโสตะโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นเสียงโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นโสตวิญญาณโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นโสตสัมผัสโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้น เพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นฆานะโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นกลิ่นโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นฆานะวิญญาณโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นฆานะสัมผัสโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นชิวหาโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นรสโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นชิวหาวิญญาณโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นชิวหาสัมผัสโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นกายโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นโผฏฐัพพะโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นกายวิญญาณโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นกายสัมผัสโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นมโนโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉิมิจฉาทิฏฐิได้ จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นธรรมารมณ์โดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นมโนวิญญาณโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นมโนสัมผัสโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความไม่เที่ยง จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ ภิกษุบุคคลเมื่อรู้เห็นอย่างนี้แล จึงละมิจฉาทิฏฐิได้ มิจฉาทิฏฐิปหานะสูตรที่สิบจบ สักกายทิฏฐิปหานสูตร ว่าด้วยการละสักกายทิฏฐิ ครั้งนั้น ภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุคคลเมื่อรู้เห็นอย่างไร จึงละสักกายทิฏฐิ ความเห็นว่าเป็นตัวของตนได้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุ บุคคลเมื่อรู้เห็นจักขุโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นรูปโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นจักขุวิญญาณโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นจักขุสัมผัสโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นโสตะโดยความเป็นทุกข์จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นเสียงโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นโสตวิญญาณโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นโสตสัมผัสโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นฆานะโดยความเป็นทุกข์จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นกลิ่นโดยความเป็นทุกข์จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นฆานะวิญญาณโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นฆานะสัมผัสโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นชิวหาโดยความเป็นทุกข์จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นรสโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นชิวหาวิญญาณโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นชิวหาสัมผัสโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นกายโดยความเป็นทุกข์จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นโผฏฐัพพะโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นกายวิญญาณโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นกายสัมผัสโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นมโนโดยความเป็นทุกข์จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นธรรมารมณ์โดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นมโนวิญญาณโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นมโนสัมผัสโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นทุกข์ จึงละสักกายทิฏฐิได้ ภิกษุ บุคคลเมื่อรู้เห็นอย่างนี้แลจึงละสักกายทิฏฐิได้ สักกายทิฏฐิปหานสูตรที่สิบเอ็ดจบ อัตตนุทิฏฐิปหานสูตร ว่าด้วยการละอัตตนุทิฏฐิ ครั้งนั้นภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุคคลเมื่อรู้เห็นอย่างไร จึงละอัตตนุทิฏฐิความเห็นว่าเป็นอัตตาได้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภิกษุ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุ บุคคลเมื่อรู้เห็นจักขุโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นรูปโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นจักขุวิญญาณโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นจักขุสัมผัสโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นโสตะโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นเสียงโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นโสตวิญญาณโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นโสตสัมผัสโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นฆานะโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นกลิ่นโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นฆานะวิญญาณโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นฆานะสัมผัสโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะฆานะสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นชิวหาโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นรสโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นชิวหาวิญญาณโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นชิวหาสัมผัสโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นกายโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นโผฏฐัพพะโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นกายวิญญาณโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นกายสัมผัสโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นมโนโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นธรรมารมณ์โดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นมโนวิญญาณโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นมโนสัมผัสโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้ เมื่อรู้เห็นแม้ความเสวยอารมณ์ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือมิใช่ทุกข์มิใช่สุขที่เกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยโดยความเป็นอนัตตา จึงละอัตตนุทิฏฐิได้